สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ เอามาหนาแปลกๆจังไดบัดนี้
อ่า <laughs> มานำคนมีโชคครับ อืม
<laughs> มาหลายๆคนจังม่วนบ่
แมนหลายๆคนเรายังมวน
มาหน่อยคนบ่ม่วน
บ่ครับ
<laughs>
วันนี้ ตะกี้ แม่ครู่เพิ่นอยากเฮ็ดไอ้พญานาคเนาะเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดพญานาคอยู่
น่ะค่ะ
อ๋อแล้วเราบ่อยู่นี่
ตอนนี้
บ่ค่ะว่าท่านได้แล้ว
อืม
บ่ทันแล้วแต่ว่าก็
อ่า
พอดีตั้งหยุด
อ่า
ก็เลย
ค่ะ
มาหาหมู่
ครับก็เลยได้มาเลาะ
มาเลาะเออเลาะโลดเลาะ
<laughs> เลาะเล็ด
อืม
คันห่างหายหมู่ไปโดนมันก็เหงาตัว
ขึ้นหอดหมู่ ค่ะขึ้นหอดหมู่
ครับ
เออห่างหายหมู่ไปโดนมันก็เหงา
ขึ้นหอดหมู่ขึ้นหอดน้องหอดนุ่งก็เลยมา
อ่า
เอาบาดนี้ก็ เว้าเรื่องตัวเลขส่วนตัวบาดนี้มานี่ก็คือมาเอาเลขที่นี่
งานกัน
เอาเลขก็สิอื่นสมมุติเนาะเลขตั้งบักหลายโต
เปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
ให้ FC
อืมเป็น
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศ มีแต่อันนี่ให้กันได้ถอดติ
ค่ะ
เอ่อ
ป้าดวงเฮงกับโอ้ช่วงที่เขาตอนนั้น
22งวด
22งวดเคยเข้าติดต่อกัน
บัดนี้เลยเศร้านับแล้วเดี๋ยวนี้แต่บ่
อ่ะ
แต่มันเฮาบ่ตีบ่ถูกเนาะมันหลุดหน่อยๆแหม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับ
อืม
บัดนี้คือสิจางคือสิมาใหม่
มา
ครับผม
คือเป็นจังซี่
หายไป2งวดบ่เฮ้ยตอนนี้
สองสามงวดดิ
3งวดบ่
สามงวดมันมีแต่
เฉียด
เฉียดๆนะ
ครับให้17ให้22เพิ่นไปออก272ซะ
อ่า ให้17กับ22เฮากันเฮาอันมาอันแล่นขึ้นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้
ค่ะ
ซื้อคือซื้อคอนโดแหม
ให้3ให้388เสียงตะโกนห้องมาบอกออก873
อืม
873 ให้ 388ผิดแต่ละแต้ม
พิเทระแต้ม พิเทระแต้ม
มันก็ขึ้นลงเอา
ครับ
แต่ว่าอัน ห้องมาบรรรุ่นกัน705นะไปซื้อไปจองห้องเบอร์705หรืออานะก็คือออก70เนาะเที่ยว
อืม
70 ครับ 07 07 907งวดนั้น
นั้นเออออก 70 07
เออ
ให้ว่า วนเวียนวนเวียน ครับแต่ว่าตอนนี้คือหลุดมาแล้ว2งวดแล้ว
หลุดมาแล้วสองงวด
ครับ แต่ว่าสำหรับงวดวันที่ 1
แต่ว่า เจ้าของก็ได้อยู่ดีบางหัน <laughs> บ่มักบ่มัก72
คือมันออกตัวเก่าเนาะ
เอากับ
เลขออกตัวเก่า
ฟันไปบ้านเนาะรู้รถลูกไส้จอดนะ
ฝันไปแล้วก็ไปเห็นรถจอดอยู่เฮียนทะเบียนรถ217ยังก็ยัง
หนึ่ง 2171มันออก72 มาหัน
2171นอก 72ครับ
อืม
ก็
เพิ่นก็ได้ซื้อ7172นั่นน่ะ
ค่ะ
แกงว่าผมก็งึดอยู่โอ้ยมีแต่พี่บ้าเด้อซื้อเลขตัวเก่าซะดอก
<laughs> แต่ว่าขั้นนี้ก็เป็นคนเป็นหมาขี่รถจนว่า
เจ้าของขี่ออก2งวดติดโอ้ย
เออ
อันคันแม่นอันไทเฮาน่ะสิตัดออกหมดเนาะที่ว่าใครมาอันใครอยู่หน้ารถน่ะใคร
ค่ะ
ไก่มา
อยู่ล้อรถน่ะ
ไก่ปลาดิไก่ปลามาไข่ใส่หล่อรถ
อ๋อ
มันแปลกบ่เจาะ
มาไข่ใส่รถ
อ๋อ
รถเจาะอันทั้งหน้าบ่
บอครับ
ล้อทางหน้าข้างล้อข้างหลัง
ล้อหลัง
ล้อหลัง
ใครใช้ล้อหลังผมก็ได้ถื่น71เหรียญอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
<laughs>
อันทางหน้าบ่เอาซ้ำแทนที่สิอันนี้ไว้เนาะเออ
ข้างหน้าว่าเอามันเลขตัวเก่าครับ มันเลขตัวเก่า
เลขตัวเก่าก็มีสิทธิ์
เอา บาทนี่พูดถึงงวดวันที่1 กรกฎานี่ ป้าดวงเฮงเพิ่งจะฝันไปรอบเดียวก่อนหน้านี้ที่ผมเข้ามาถ่ายคลิปนี่ ฝันเป็นอะไรขึ้นงวดนี้
ค่ะ
เอาไปอีกแล้วดิไปวัดน่ะ
ไปวัดมองเก้าอีกแล้ว
ไปวัดหม่องเก่านั่น
ฟันไหมไปค่ะนี่
ฝันไหมนี่ล่ะฝันมือ
อันนี้คือฝันใหม่รอบแรกนี่ฝันว่าไปวัดนั่นแหละ
อ๋อ
ฝันมือวันพระนี่
ครับ ฝันที่แรกกับไปวัดบัดนี้เพิ่นเขียนตัวเลขยื่นให้
ยื่นให้ว่าอัน
ยื่นเป็นกระดาษมาให้
19 19มันเขียนลงมาสิบ่เขียนไปจังซี่
ครับเขียน19แล้วก็เขียน19ทั้งใต้
แม่น
เขียน 19สองเทือ
อืม ค่ะ
ผมก็เลยตีเป็น219
โมเมนต์92เนาะ
บัดนี้ว่าบัดนี้
<laughs>
มื้อนี้มันสิได้92นี่บาดนี้
นั่นเห็นบ่
นั่นคือว่าจังซั่น
เพราะว่าหยังติเพราะว่าหยัง
เออ
เฮาฝันว่าได้ไปใส่บาตรแหม
ค่ะ
ไปวัดเก่านี่บ่ครับ
ไปวัดเก่าไปใส่บาตรคือจังตักบาตรเทโวนี่ คือว่าตักบาตรเทโวบ่ได้บ่อยู่เทิงศาลา
ครับ
คันอยู่เทิงศาลา วัดมีเด็กที่อยู่บ่มีบ้านเด็กที่อยู่
มีครับ
ฮะ
มีค่ะ
มีครับ
บ้านเลขที่บ้านหนูปอเท่าไหร่
โอ้ยผมก็บ่รู้จักแล้วเนาะอันนั้น
เออ
อ๋อ
บ้านเลขที่วัดอาจารย์ไข่นี่ เท่าไหร่เนาะ16บ่เนาะแต่ว่าบ้านดงปอนี่ผมบ่ฮู้
มันมีบ้านเลขที่อยู่ติ
มีเลขที่วัดวัดมีเลขที่
โอ้ห่วยสิ <laughs> ได้ถามไว้ตัวแบบ
สิได้ไปถามแม่นบ่บัดนี้
ค่ะ
บ่ถามหรอกติสิได้จำไว้หั้นนะ
ครับ
โอ้
สิได้ถามเบิ่งว่า ถามต้องหาปู่เสร็จเนาะ ถามปู่ใครก็สิ
ต้องถามอาจารย์ซ่านครับเพิ่นจังว่าสิฮู้ตัวเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสแหม
เอ้าเพิ่นก็สิบ่อยู่นำกันบ่
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นต้องถามเพิ่น
ฝันว่าใส่บาตรแต่ว่าเฮานี่ฝันว่าใส่บาตรมันสิเป็น92หรือ29เท่านั้น คันฝันว่าได้ใส่บาตร
ถ้าฝันว่าได้ใส่บาตร
สำหรับเฮานี่
ครับ
แต่ว่าอยู่วัดมันก็เป็นเก้าเป็นห้าอยู่แล้ว
ครับ สิเป็น29ติ92ติครับ
มันเป็น92หรือ29เนี่ยเท่านั้นคันเฮาฝันว่าเฮาได้ใส่บาตรไหม
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าสองจะเป็นหลักหน่วยจะไม่เป็นหลักสิบ
แม่นบ่ครับ
เลขวิ่ง7กับ2นี่บ่นี่
แม่น
เลขวิ่ง7กับ2
อืม
เลขวิ่งก็มาแล้วเนาะ
7กับ2มันสิเป็นอีหยัง อัน
เก้า
เพิ่นอันยากนะมันนั่นบ่ได้โทรมาเพิ่นลูกสาวเพิ่นสิไปเรียนปริญญาโทสหรัฐ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอัน บ่ได้ติดต่อมาหา
ลูกสาวสิไปเรียน
เพิ่น
ปริญญาโทสหรัฐติ
เรียนปริญญาโทสหรัฐ เพิ่นไปเรียนปริญญาตรีสหรัฐมาแล้วล่ะมานี้เพิ่นสิ
อีหยังที่เขียนเลย
ฮะ
ไปต่ออีก
92ไม่เขียน
เออเพิ่นเขียนให้จังซี่
เอาแต่เขียนอันนี้นะ
ครับ 92เนาะ
92
ลูกสาวเพิ่น ไปจบมาแต่พุ่นนั่นแหละปริญญาตรีน่ะวันนี้เพิ่นสิไปต่อโทอีก
โอ้ยบาดนี้ลืมปากกาไว้บ้านเพราะเรื่องนี้บาดนี้
อยู่กับอันอียังก็
อยู่กับ กีตาร์โอ้เจอแล้วครับเจอแล้วโอ้ย
อีกีตา โทษโทษอีกีตาอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาฟันแรกให้เพิ่นเบิ่งก่อนครับ
อ่า
มันเป็นจังซี่เนาะเอาแม่ครู่ซูมเด้อ
ค่ะ
เห็นปะ
เห็นค่ะ
เห็นชัดเจนมาก
ค่ะ
เลขวิ่งได้ไหมแล้วคือ7กับ2นะครับเลขวิ่งของป้าดวงเฮงงวดนี้
บ่หนีดอกสองเที่ยวนี้
ผม กังวลกับตัวเลข72อยู่ดิ มันคันแม่นมันออก72อีกเนาะบ้า
อืม
งวดนี้สนอก
อืม
ออก72 3งวดติดนี่อยู่ได้บ่กองสลาก
เป็นคู่ซอสื่อ
ฮะ
ซอสื่อเลย
เช่าซื้อเลยบ่ครับ
<laughs> บอกว่าบ่ถือ
<laughs> นี่คือฝันแรก
อืม
เนี่ย มีคน เขียนส่งกระดาษให้
อืม
ส่งกระดาษให้อยู่ในวัดนั่นแหละ
อืม
นะครับ
ในวัดน่ะ
วัดหมองหมาน
หมองมานมุมมาน
มุมหมาน
มุมมาน
ครับ ตอนนั้นฝันเห็นงูนอนเลี้ยงกัน2ตัวงูใหญ่ทอขาตุยนี่ทอขาต้นขานี่มันออกเก่า
อ่า เข้าเป็นตีเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดเนาะ
ครับเขาตี 77 มันออกเก่าๆ
มันออกเก่า
ครับบาดนี้งวดนึงฝันว่าเขาเล่นไฮโลกันอยู่หัน เพิ่นนึงห้องอ่องขึ้นว่า6 4เอียว
บ่ห้อง11ไฮโลขึ้นก่อน
บาดนี้ เอา11ไฮโลขึ้นก่อน
ผู้หนึงห้องขึ้นมา6 4เอียวซั่นแต่ว่า
ครับอ๋อ
รวยบ่เลิกเพิ่นว่า6 4เอียวกับ11ไฮโลมันเป็นอันเดียวกันว่าซั่นมันบัดนี้ก็เลยเถียงกันอยู่
ครับ ครับ
อ่า
เออบัดนี้น้องนี่อันใดแหม
งวด นั้นมันออก 411ครับให้ว่าอยู่มุมหมานี่ได้แล้ว2งวดฝันมองหันนี่ออกโลด
ออก 411 แม่น
ค่ะ
มานี่อยู่หมองเก้าหันละนี่ได้1919เขาเขียนให้แบบเก้าหันละนี่ได้1919เขาเขียนให้แบบนี้ที่เขียน19 2ครั้งเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาเขียนให้แบบนี้ถูกต้องไหมครับ
แม่นเขาเขียนให้แบบนี้
ครับเขาเขียน1919ผมก็เลยเว้าในคลิปแรกว่าบ่มันจะเป็น219บ่
อืม
นะครับพอมัน19 2เทื่อ
อ่า
บาทนี้เราก็อีกอันนึงว่าเขาจะให้เอาบวกกัน
จ้ะ
ขัน19บวก19มันจะเป็น38
อ่า
แต่ถ้าเมื่อนั้น
อ่า
ป้าดงเฮงบอกจะเว้าไปหลายอย่างเถอะ
ไม่ใช่ลายตัว
<laughs>
มันสิหลายโต
อ่ะ
นะครับ
เออ
1919มันสิตีเป็น219ก็ได้คือกันถ้าต่อไป
ค่ะ
ครับแม่คู่คิดคือกันบ่
แม่นค่ะ
เนาะมัน2เทื่อเนาะ
มันสองเทื่อ
ครับ
อ่า บัดนี้ฝันว่าได้ใส่บาตรมันเป็น29อะ
ครับ
ไม่ต้องขี่ยากไปใส่บาทแล้วสองเก่า
บัดนี้อัน
<laughs>
เฮาก็เอาอันมาใส่บ่เอาเป็น3ตัวนำบ่
เอาสามตัวมาคะ
เอา2มาใส่19น่ะ ก็สิเป็นอันเก่าคือว่าหั่นตัว
ครับ 219มา
สอง หนึ่งเก้า
219น่ะบัดนี้แต่ว่าเฮาก็29อีกเนาะเพราะว่าเนื้ออันนี้มันมีแล้วใส่บาตรมัน
งานบาทใส่บาท ครับผม
ครับ
219ก็ได้ครับ
เออกำลังสิบอกว่าคือบ่เอาปากกาแดงจึงครึ่งเขียนรถบริษัทกำลังสิบอก
นี่ <laughs> ว่าท่านได้บอกเลยเห็นวะ
บ่ทันได้บอกเลย
<laughs> บานี้ฝันอีก นะครับฝันเทือที่สองนี่มันสิมาย่ำหรือเปล่าเป็นบ่ครับ
แม่น
ป้าดงเฮงว่าเนาะ ฝันอีก ฝันว่าได้ใส่บาตรป้าดงเฮงตีตัวเดียวเลย 92ให้ว่าเคยฝันแบบนี้มันออก 92
แม่น เคยฝันแบบนี้มันออก มันออก29 สำหรับเฮานะ
ครับผม
ครับ
อ๋อ
เขาสิเขียนเป็น29หรือ92ดี
กลับบ่รถเหรอ
มันก็
เพิ่นกลับบ่รถเอาต้องเก่าเลย
เอา29แล้วก็เฮาแล้วเพิ่นสิเอากลับเฮาก็ซื้อเลขเฮาก็กลับอยู่แล้ว
ค่ะ
เอา29
เขียนไปหลายมันสิหลายตัว
กลับรถสั่น
<laughs> กลับให้เลยเนาะ
กลับให้เลย
ค่ะ
อ๋อเพิ่นถือ
โอเคโอ้ยมา
ผมคิดถึงเลขตัวนี้ตั้งแต่มือที่มาสัมภาษณ์ป้าตัวเลข219นี่ มือเศร้านี่เข้าไปหาอาจารย์ไข่ เมื่อคืนนี่สลืมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นเสียงกระซิบมา อย่าลืมตัวเก่า
อืม
อย่าลืมตัวเก่า
ตัวเก่าที่ เพิ่นให้เที่ยวบ่หันบ่
บอครับเพิ่นบอกแค่ว่าอย่าลืมตัวเก่าซื่อๆเพิ่นบ่ได้บอกว่าตัวใด มันก็เลยมองได้เป็นสองอย่าง
ว่า
ตัวเก่าที่ปูให้ไว้ งวดที่แล้วปูพุ่มให้ไว้219 ครับ219ตัวนี้ล่ะผมก็เลยเร่งเลขตัวนี้ไว้หน้าก้อนหน้านี้นะ
งวดที่แล้ว 219บ่
บาทนี้ ปูตะปะขาวให้ไว้137งวดที่ผ่านมาครับ แต่ว่าอาจารย์ไข่เพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าน่าจะเป็น137นะครับมันไม่คิดได้สองอย่างคือตัวเก่านี่ตัวเก่าที่ปูให้ไว้งวดที่ผ่านมากับตัวเก่าที่มันออกงวดที่ผ่านมา
อืม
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 ครับตัวเก่างวดที่ออกงวดที่ผ่านมาคือ72กับ30
ตัวเก่าได้เนาะบาดนี้
นี่แหละมันก็เลยว่าก็ต้องให้คิดเอาเอง
คิดเอาเอง
ครับ
คิดเอาเอง
นะครับ แต่ว่าจังไดก็ คิดว่าจับไว้แน่ๆล่ะโดยส่วนตัวแล้ว219ผมอันนี้โดยส่วนตัวตัวเองนะครับ
โดยส่วนตัวนี่ว่าจะบ่30
30นี่ ยังบ่ทันคิดถึงมันแหม
เพิ่นสิได้เป็นแล้วเด้
ฮะ
เพิ่นสิได้เป็นแล้วเด้
โอ้
เออ
ผ่านการอนุมัติแล้ว
แม่นค่ะ
สวงสวสสยกมือให้แล้ว
แม่นค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็เว้าอยู่ดิอย่าลืมนะจ๊ะ
อ่า
มื้อนี้วันที่รัฐธรรมนูญออก
<laughs> เออ
ตั้งแต่2475
อืม
วันรัฐธรรมนูญออกให้
อืม
มื้อนี้เป็นมื้อเขียนรัฐธรรมนูญฉบับแรก เขาบอกอยู่ว่างั้น
อืม
อันนี้คือนักการเมือง
ครับ
<laughs> เฮาเป็นนัก
เขาเป็นนักวิเคราะห์
เลข
<laughs> แต่ว่าสิว่าเริ่มแต่ว่าเมื่อคืนดิคุยกันกับลูกชายแม่ว่าซั่นสิเอารถไปเทิร์นหยุดว่าซั่นแนวว่า อยากได้ไม้เสือเลยว่าซั่นเอารถเข้าเอารถแม่ขึ้นมาให้แม่ว่าซั่น
บ่ต้องไปเทิร์นดอก
หมอทองเทิร์น
ถ้าอยากได้รถไหมซื้อเอารถ
เสือเลย
เงินบ่อึดบ่อยาก
<laughs> หาบ่อนใด
เงินบ่อึดบ่อยากเงินเขา
แม่นเงินเขา
<laughs>
เงินเขา
บ่อึดอยู่แบบมันหลายธุรกิจเฮ็ดหลายอย่างโอ้ยให้มันลูกไปลงทุนค่ะ
ครับ ครับ เราเหตุการณ์ใหญ่เนาะดีแล้วล่ะเราเจริญ
ขนาดเผาถ่านยังลงทุนเป็นแสนกว่าอะไรอยู่นี่นะ
ครับ
ซื้อตัดสร้างเตาบางไงเขามันสิได้เท่าไหร่มันสิได้20 30สอบ
เฮ็ดโรงเผาถ่านนำ
บ่หมุนข้อ
เฮ็ดร้านหมูย่างนำ
ให้ร้านหมูย่าง2 ล้านแล้ววันนี้สิขยายไป
หมูกระทะ
นิคมทั้งบ้านตู่บ่นิคม
มันมีหลายนิคมครับบ้านผม
ทั้งคุณล่ะทั้ง
มันจะใกล้มีนิคมบอวินนิคมเหมราชมี
บอวินน่ะไปทั้งบอวินน่ะล่ะ
อีเทิร์นซีบอร์ด มีเทิร์นซีบอร์ดมีสยามอีเทิร์นโอ้หลายนิคมครับแถวบ้านผม
เพิ่นสิไปทางนิคมพุ่นล่ะเพิ่นสิเพิ่นคนหลาย
คนหลาย ตอนนี้เพิ่นอยู่พัทยา
สายบออยู่ระยองสายล่างระยอง
อ๋อระยองสายยะ yes
สายล่าง
ระยองสายล่าง
ต่อสายล่าง
สายล่างมี2 ร้านนี่ร้านอยู่หัวไทยกับร้านอยู่
ครับ ครับ
ปากทางปากซอย
ครับ
ร้านใหม่นี่คืออยู่ปากซอยที่ลงทุนหลายนี่
เอา อันนั้นกะ ในส่วนของการลงทุน
ในการลงทุนมีแต่ลงทุน
<laughs> จังไปจังได้ไปทัวร์เนาะไปฮอดการเมืองนี่ว่าหั่น ไปฮอดการเมืองไปฮอดการลงทุน ไปการเงิน
เอาเฮามันก็ความคิดแต่ละ วินาทีบ่คือเก่าเนาะ เห็นเฒ่าจังซี่ก็ไปบ่คือเก่าอยู่ดิ
แต่ว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะไปไหนเขาก็ต้องโง่มาหาการตัวเลขของเรา
ก็ควรขึ้นมาคือเก่า แม่นของเฮาหาเลขคักๆเนาะ
เอา อ่ะก็คือ สรุปตัวนี้ล่ะ
สรุปตัว
เลขบ่หลายตัวครับงวดนี้ครับแต่
เนาะ
เอา อ่ะก็คือ สรุปตัวนี้ล่ะ
สรุปตัว
เลขบ่หลายตัวครับงวดนี้ครับแต่ว่า เลขวิ่งมี7กับ2นะครับ สิเป็น19หรือสิเป็น29ก็ลองพิจารณาเบิ่งกับฟันแรกเขียนตัวเลขให้19 2เทื่อเนี่ย1919นี่นะครับ
แต่อย่าเผลอเด้อตีลังกาก็ได้
บ่ตีหรอกครับ
19นะ
ตีอยู่บ่ฮึ สิเป็น16ได้อยู่บ่
จากแล้วเฮาก็นิ่งเรียกตัวเก่าของเฮาอยู่
บ่
ค่ะ
เอาลองเบิ่งสั่น
เอาไว้หั่นละถ้าก่อนบ่ได้ออกง่ายหรอก
เอาให้หาสักก่อน เพราะว่ายังอีก4มื้อ
เอออีก4 มื้อ
นะครับเดี๋ยวถ้าสิจังใดนี่กสิล่อเสียงห้องมากอีกคือเก่า
<laughs> อย่าห้องมาผิดคือบางหัน
<laughs> งวดลงนึงนี่ห้องว่าตัวใดก่อนนี้
เอาห้องมาว่าอันมีคนมาหาแม่นบ่
ครับ
มีคนมาหาอันอยู่ถ่ายอยู่บ้านว่าซั่น อายุ56ปี
ครับ
ลูกเจ้ามากูนั่นน่ะมาถามว่าลูกเจ้า15ปีแม่นบ่ว่าซั่น ลูกเจ้า15ปีแม่นบ่
56กับ 15ถ้าบวกกันมันจะเท่าไหร่ครับ
อ่า <laughs>
ว่าอะไรว่าอะไรว่าอะไร ว่าอะไร6 56 56กับ15โอ้ยมันเป็น71ไหม
เป็น71ป่ะ
แมน
มันคือบ่เป็น72สิ
<laughs> เกือบแล้วนี่เนาะเกือบนี่ครับ
เออเทียบนี่นะ
เกือบ
กับที่ถือ
สิถึง เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไรถ้ามีความคืบหน้าจังไรเนาะช่วงโค้งสุดท้าย
เนี่ย
เดี๋ยวก็จะมา
ติดตามแม่ดวงเฮงอีกเนาะ
ติดตาม ครับ
จ้า
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆงวดนี้เลขหน่อยครับหน่อยตัวมากๆเลยนะครับบอมาลั่นบอถึงจะฝันก็ยังอยู่ย่ำอยู่ของเก่า
ย่ำอยู่หม่องเก่า
บ่ได้ไปไกล
ไม่ได้ไปไกล
ถือว่าเลขสองตัวหนึ่งเนาะค่ะ
แม่นครับเรียกว่าเลขสองตัว
บ่ได้หลายตัวเลยถือว่าเลขสองตัวหนึ่ง
ครับ
เอาจังๆเด้อว่าซั่น FC ว่าโอ้ยจักสิจังยามไหนก็ฝันซื่อๆเนาะเฮาน่ะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้เลขคำนวณยามหยัง
งวดมื้อนึงจะจังเลยดิ ขาจังเลย <laughs> งวดมื้อนึงนี่ขาจังแล้ว เลขออกมาแล้วผมไปบ่เป็นไหม
เออ
จังจังนี่ดีดิครับจังเลยจัง
โอ้แม่นคนมีโคคนที่โชคเมื่อยแต่หุ่นจนเท่าอยู่นี่บ่อยู่นี่
เท่าอยู่นี่สิ
<laughs> สงสัย
นี่ดอกบ่ยากดอก ยืมมัน อาจารย์ไข่ซื้อก็ได้ดอก
อาจารย์ไข้ เป็นโรคเดียวกันครับคนไม่โชค
เมื่อย
บ่
โรคเก่าบอกโรคหยัง
โรคซับจาง <laughs> เมื่อเช้านี่เขาไปหา อาจารย์ผมเป็นโรคนิดเดียวเนี่ยท่านโรคยังล่ะโรคซับจางบอกท่านเอากับเป็นแล้วท่าน
จักเสียเพิ่นเอาบัตรไปใส่เนาะ
ท่าน เพิ่งมาได้แล้วเพิ่งอาจารย์ไข้มาได้
เพิ่นบ่ได้เห็นบ่
เป็นโรคเดียวกันเอาโอเคครับผมยังไงกะขอบคุณป้าดวงเฮงหลายๆนะครับเนาะเดี๋ยวจังไรมาติดตาม
จ้ะ